ผมอยากไปเที่ยวที่ซายุริ คุณรู้ไหมว่ามันไปทางไหน
さゆりに行きたいのですが、どこに行くか知っていますか？
นี่คือหูฟังบลูทูธที่มีฟังก์ชันแปลภาษาแบบเรียลไทม์จาก HTC รุ่น NE ยี่สิบ หูฟังที่มีดีไซน์สวยขนาดเล็กและพกพาสะดวก และมีหน้าจอทัชสกรีนที่มีฟังก์ชันในตัวเยอะมาก ๆ ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันชื่อว่า EarJoy ที่รองรับการใช้งานทั้ง Android และ iOS มีภาพพื้นหลังให้เปลี่ยนเยอะมากๆ และยังสามารถอัปโหลดรูปภาพของตัวเองเปลี่ยนเป็นภาพพื้นหลังได้แบบนี้ด้วยนะ ใช้เป็นรีโมทถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้นะ มีเกมให้เล่นเพลินๆแก้เบื่อแบบนี้ด้วย ส่วนฟังก์ชันการแปลภาษานั้นสามารถแปลได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ภาษากันเลยทีเดียว ผมถูกใจหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาก ราคาเท่าไหร่
私はひゃくじゅういちという数字がとても好きですが、いくらかかりますか？
ตัวหูฟังเป็นบลูทูธเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ส่วนคุณภาพเสียงของตัวหูฟังนั้น เป็นหูฟังที่เน้นเสียงไปทางเสียงกลางและเสียงเบสเป็นหลัก เสียงเบสแน่นมากๆ และยังสามารถปรับตั้งค่า อี คิว จากตัวเคสได้เลย สะดวกมากๆ ตัวเคสหูฟังจะเป็นวัสดุแบบด้านผิวสัมผัสพรีเมียมมาก ส่วนตัวหูฟังจะเป็นวัสดุผิวเงา และกันน้ำกันเหงื่อในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ สำหรับคนขี้ลืมตัวเคสหูฟังมีฟังก์ชันตามหาหูฟังด้วยนะ กดปุ่มค้นหา ตัวหูฟังก็จะส่งเสียงดังแบบนี้เลย หูฟังราคาหลักร้อยแต่ให้ฟังก์ชันจัดเต็มแบบนี้ ใครที่สนใจจิ้มที่ตะกร้าหรือลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ